นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้เรียกว่าบริเวณที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของตลาดน้ำบางพลีนะครับตลาดน้ำที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับของบริเวณวัดบางพลีใหญ่ในหรือว่าหลวงพ่อโตนะครับเมื่อปีนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับได้มีการนะครับอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตนะครับไปประดิษฐานณพระอุโบสถหลังใหม่นะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนี้เองนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เสด็จโดย เสด็จพระราชดำเนินโดยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับได้เสด็จมาทอดกฐินหลวงนะครับทางชลมาศนะครับหรือทางน้ำนะครับก็เป็นภาพเก่าๆนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่จำลองนะครับบริเวณโดยรอบของ รอบหลวงวัดหลวงพ่อโตทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เริ่มเลยนะครับตั้งแต่นี้นะครับบริเวณวัดบางพลีใหญ่ในที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ทางด้านหน้าวัดเนี่ยก็จะเป็นคลองสำโรงนะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับโซนนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำ นะครับเป็นโซนของตลาดน้ำจุดที่เรายืนอยู่นี่นะครับตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่าเป็นจุดที่ว่าศูนย์บริการ ประชาชนนะครับศูนย์บริการประชาชนภายในตลาดน้ำนะครับตลาดน้ำเนี่ยมีทางยาวกว่าห้าร้อยเมตรนะครับเรือขบวนเนี่ยก็จะ ล่องไปตามลำน้ำนะครับจนถึง สุดสามแยกนะครับจนถึงสามสามแยกปากปากคลองสำโรงนะครับบริเวณนู้นนะครับแล้วก็จะเส้นสิ้นสุดที่ตรงนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ในส่วนนี้นะครับคลองสำโรงเนี่ยก็จะมีความยาวนะครับคลองสำโรงเนี่ยสร้างขึ้นนะครับขุดขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเป็นคลองที่ขุดเชื่อมแม่น้ำสองสายนะครับระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำบางประกง นะครับทางด้านนี้ก็จะออกทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางด้านนู้นก็จะออกไปออกทางแม่น้ำบางประกง นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นจำลองสภาพบ้านเรือนนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองแล้วก็บริเวณตลาดน้ำนะครับดังที่กล่าวไปก็ประมาณความยาวของตลาดน้ำที่นี่นะครับก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ในส่วนต่างๆที่เห็นจัดแสดงอยู่นะครับก็เป็นภาพวาดนะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับในส่วนทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็น ในส่วนของภาพวาดตลาดน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตของคนริมน้ำนะครับที่ อยู่กินกับใช้ชีวิตอยู่กินในตลาดน้ำเนี่ยมา หลายชั่วอายุคนแล้วนะครับความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิวัฒนาการทางด้าน การสัญจรไปมาด้านการคมนาคมเนี่ยก็ทำให้ที่นี่นะครับสะดวก มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะครับและที่นี่นะครับก็ยัง มี กวีเอกของไทยนะครับหรือท่านสุนทรภู่เนี่ยก็ได้ล่องเรือผ่าน นะครับได้เรือล่องล่องเรือผ่านบริเวณนี้นะครับก็ซึ่งปรากฏเนี่ยอยู่ในนิราศเมืองแกลงนะครับซึ่งท่านสุนทรภู่เนี่ยได้ประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปี สองพันแปดร้อย ขออภัยครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับนะครับก็จะจารึกจารึกเป็น โครงนิราศไว้นะครับซึ่งมีเนื้อความก็ประมาณที่เห็นอยู่บนนี้นะครับถึงบางพลีมีเรือนอารามพระดูระกะดาดทางไปกลางทุ่งเป็นเลนลุ่มลึกเหลวเพียงเอวพุงต้องลากจูงจ้างควายอยู่รายเรียงดูเรือนแพแออัดอยู่ยัดเยียดเข้าเบียดเสียดแทรกกันสนั่นเสียง เทตะกูดเกะกะประกันเชียง บ้างลุ่มเถียงโดดกูลกันวุ่นวายนะครับ